คือตอนนี้พี่อ๋องคือปังมากรายการเยอะมากเห็นไลฟ์ตลอดเวลา
อืม
เออเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการไลฟ์สด
เออตอนนี้เป็นอย่างนั้นแล้ว
สถาปนาตัวเองเพราะว่าบุโกะอ่ะเขาสถาปนาตัวเองว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุ
เออ เออ
เราก็เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการไลฟ์สด
อันนี้ใครสถาปนาให้เรา
เราทำเอาเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราให้คนสถาปนาไม่ไม่ไม่มี เราก็คิดเองเออเองเพราะว่าเราก็ชอบไลฟ์ไง
เออ
คือแกเข้าใจว่าเป็นคนที่ตอนเด็กอะไม่ค่อยออกไปเล่นนอกบ้านกับเพื่อนเท่าไหร่
อืม
ก็จะเล่นด้วยการแบบจินตนาการด้วยตัวเองพูดคนเดียวว่าไงอะ
พูดคนเดียว
เหมือนเราเลยอะใช่ปะ แล้วเธออะถูกไหมใช่อือหืออย่างเงี้ย เป็นคนคุยคนเดียวแต่เด็กอยู่แล้ว
อ่ะ กูจะบอกงี้
รู้อยู่เนี่ย
นอกจอกับในจอเหมือนกันปิ๊บ
ใช่ ครั้งเบื้องหลังอะเมื่อกี้เดินมาหาผมผมว่า
สุดๆ
ยังไงสิเล่าสิ เล่าอะไรวะเรื่องอะไรหืมมึงเล่าก่อนสิเอ้าแล้วจะเล่าเรื่องอะไร
เออ
แล้วก็ถามว่ามึงมีอะไรล่ะแล้วมีอะไรอะมึงมีอะไรมึงก็เล่ามาสิอะไรวะ
เออ เออ
ไม่ใช่ก็หลายครั้งที่เราเดินเข้าไปหาแบบสมมติว่าเราเจอคนที่ไม่ได้เจอนานใช่ป่ะ
เออ
ยังไง
เออ
พี่รู้เหรอรู้ ใช่พี่หนูว่าอย่างเงี้ยจริงๆไม่รู้อะไรเลย
ไม่มี ไม่รู้อะไรเลย
แต่พอเริ่มต้นเขาว่ายังไงสิอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยรู้ ก็เลยหลุดพูดตัวเองออกมา หลายครั้งที่ฉันรู้ว่าเขาเลิกกันจากปากเจ้าตัวเองเพราะคำว่ายังไงสิ
เออ โดยที่เราก็ไม่ได้รู้อะไรหรอก
โดยที่เราแค่รู้สึกว่าอยากทักทายตั้มเกือบแล้วนะ
ดีว่าช่วงนี้ไม่มีเรื่องอะไร
โชคดีที่พี่ปังย่าฝ่ายคอสตูมมาติดไมค์ให้ก่อนเมื่อกี้
อ่าก็
อ๋อ
ไม่งั้น
เลยไม่ทันได้เมาส์
ไม่งั้นตั้มหลุดแล้วนะ
เจ๋งว่ะ
แล้วหน้าเขาเวลาถามยังไงซิอ่ะถามตั้มนี้ยังไงซิ
ยังไงสิ
เนี่ยหน้าเขาเหมือนรู้ป่ะ
เออ
แต่จริงๆอ่ะไม่รู้อะไรเลย
ข้างในคือ กลวงโบ
ที่กูสนิทกับเขาอ่ะเพราะเขาทำอย่างนี้กับกู
ใช่ทุกครั้งที่ถ่ายละครด้วยกันตอนเช้ามามึงยังไงแหมเมื่อวานเนี้ยแหม
แล้วพูดเหมือนรู้
พี่อ๋องเห็นหรอพี่อ๋องเห็นหรอเห็น
จนกูต้องเล่า
เห็นเก่งเห็นเลย
ยอมรับเลย
เฮ้ยนี่มันควรเป็นมีมอย่างหนึ่งนะว่าเวลาเข้าไปทักคนแล้วอยากรู้ความลับใครอะ
ใช่ แล้วแกรู้ป่ะคนที่เป็นนิสัยเดียวกับฉันคือใคร
ใช่ เออ
ดาดา
ก็อย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันดาดาเคยได้ยินข่าวนางเอกเลิกกับอีกคนนึงเพราะคำว่ายังไงสิ จนตอนเนี้ยเราเลยเหลือเพื่อนที่สนิทและจริงใจกันแค่สองคน
อยู่กับ ดีเจอ๋องกับดีเจดาด้า
คือออกกับดา
แล้วอยากรู้จังหวะดีเจอ๋องกับดีเจดาด้าเจอกัน
อยู่ด้วยกันตลอด ยังไงสิ
ยังไงสิมึงอะยังไงสิมึงอะยังไงสิ
เข้าใจไหมไม่เราจะไม่ยังไงซีใส่กันเพราะว่า
เออ
เรารู้เรื่องกันหมด
อ่า
เข้าใจยัง
รู้กันทุกเรื่องแล้วรู้ว่ากลวงโบกันทั้งคู่
อืม ใช่คือเราอะรู้สึกว่าเราอะโชคดีที่มีคนให้โอกาสทำงานเยอะ
ค่ะ อ่า
อืม
หนึ่งนะเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนมีความสามารถเราเป็นคนมีความรับผิดชอบ
ไอ้เนี่ยเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น
เนี่ย ยังไงสิไอ้เรื่องนี้ให้คนอื่นพูดสิ
โทษนะโทษนะ อย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งขัดไม่ว่าจะเรื่องของ ไม่ว่าจะเรื่องของการเป็นพิธีกรอะอย่างการร้องเพลงอย่างเงี้ย
เออ อ่าโอเค เนี่ย
เมื่อกี้อาจจะมีแบบผิดโนแบบผิดผิดคีย์นิดนึงแต่ว่าช่างมันเถอะอย่าไปซีเรียสร้องเพลงดี
ขนาดผิดโน้ตผิดคีย์ก็ยังว่ามั่นใจอยู่ว่าร้องเพลงดี
ผิดเป็นครูนะ
โอ้โห โทษนะชีวิตนี้พี่เมื่อไหร่จะเรียนเป็นผอ.
อะไรยัง